ทำความสะอาดกระเทียมกันเพื่อนๆ แห้งแล้ว แต่ยายจะลองไปทำดู เขาบอกว่า เอาไปแช่น้ำส้มสายชู แล้วมันจะไม่ฝ่อ ยายกลับมาทีไร ตอนยายไปเมืองไทยกลับมามันฝ่อ หรือมามันขึ้นเนาะ มันใช้ไม่ได้ กินได้แต่ช่วงนี้กลับมาก็ต้องซื้อกระเทียมกิน ทั้งๆ ที่กระเทียมเราเยอะแยะ บางทีก็เจียวไว้ เจียวไว้ก็แบบตำส้มตำไม่ได้เนาะ ยายว่าจะซื้อพันธุ์มาใหม่ เคยซื้อพันธุ์มาใหม่มาปลูก บางทีมันเน่า มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่เกิดทุกอันนะ มันโตแล้ว แต่มันพอหน้าหนาวมามันเน่า อันนี้พันธุ์เดิมๆ มาไม่รู้กี่ปีแล้ว ดูท่าทางมันไม่ค่อยใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวปีนี้ก็เอาไปทำ <laughs> พันธุ์อีก มาทำก่อนนะ สวยไหม นั่งรอคนมาซื้อของ <laughs> ขายของในอินเทอร์เน็ต เขามาเอาไปแล้ว ไอ้อะไรนะ เครื่องตัดหญ้า ยายได้ถ่ายให้ดูป่ะ ที่แฟนยายว่าจะเอาไปขายของเก่า แกก็เลยขี้เกียจไป แกก็เลยโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตเนาะ เขามาเอาไปแล้ว อันนี้จะไปส่งจดหมายให้แฟนยาย เดินไปในหมู่บ้าน เดินไปในหมู่บ้านนะคะ เขาบอกว่า เออ เธอ เขาไม่ค่อยเก่ง โพสต์ให้หน่อย ขายให้หน่อย ขายได้ แบ่งกันคนละครึ่ง เออ เสนอราคาไป 100 ยูโร ขายได้ 70 เขาก็เลยแบ่งให้ยายครึ่งหนึ่ง <laughs> ดูดอกไม้เต็มเลยข้างทาง ดอกไม้ป่า ยายเดินไปตรงกลางหมู่บ้านเนาะ เดินไปตรงกลางหมู่บ้าน ไปส่งจดหมาย โอ้ ลมแรง โบสถ์เห็นปะ เห็นโบสถ์ปะ เนี่ย เสียดายเนี่ย พรุนป่าทั้งนั้นเลยเนี่ย พรุนป่า จะสะเทือนหน่อยเด้อ ยายไม่ได้เอาไม้เสียบๆ มา นั่นโบสถ์
Brauchen muss auch nicht mehr sein.
มาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ พักเหนื่อย
Bitte?
เดี๋ยวยายแกะอันนี้ แกะไว้เอาไปปลูกเนาะ ส่วนอันไหนใหญ่ๆ เราก็เอาไปกิน เราเลือกคัดเอาแต่แบบกำลังปลูกแบบนี้แบบนี้นะคะ อันไหนเล็กก็เอาไปกิน เลือกคัดกำลังพอดี ใช้แต่ตัวเดิมมาไม่รู้กี่ปีแล้วเพื่อนๆ โอ้ หลายปีแล้ว พันธุ์เดิม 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 ว่าจะเข้าสวน ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายๆ กินกับข้าวกินก่อน เพราะว่ารอเขามาเอาของเมื่อกี้ รอเขานัด 9 โมง เขามาเอา ยายก็ไปส่งจดหมาย พอไปส่งกลับมามันก็ 10 โมงกว่าแล้ว ทำกับข้าวกินก่อนค่อยว่ากัน นี่ ไป อันนี้ก็เอาไว้ เดี๋ยวยายจะลองไปแช่น้ำส้มดู เขาบอกแช่ไว้ ลองดู มันไม่งอก เดี๋ยวจะลองไปทำดู อันนี้ก็เดี๋ยวเราเลือกเอาใหญ่ๆ สวยๆ ไปไว้ปลูกเนาะ เดือนตุลานู่นยายปลูก อันที่เล็กๆ ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย เราก็จะเก็บไปกิน ไปเจียว หรือว่าตำส้มตำอะไรก็แล้วแต่เนาะ 10 โมงครึ่งแล้วเพื่อนๆ นี่มาเก็บแตงกวาหน่อยนึง เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว ไปตัดต่อคลิป เก็บไปไว้ก่อน จะไปทำสลัดให้พี่หมื่น โอ้ย แป๊บเดียวเอง โตพรวดพราดพรืบแล้ว แตงกวา ดูลูกนี้ ลูกนี้มันไม่โตนี่ ดูดิ <laughs> ยอดจะหมดแล้วนี่ ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆ ถึงจะอยู่ได้ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเยอะไม่ได้หรอกเนี่ย เห็นไหม มันสูงมาจนนี่ โตไวมาก เริ่มเป็นโรคแล้วนะเนี่ย ใบเห็นไหม มีคนบอกว่ามันเป็นเชื้อราน้ำค้าง นี่ ต้องตัดออกแล้ว นี่ เบ้อเร่อเลยนี่ ลูกเดียวกินสองรอบ ใหญ่มากเพื่อนๆ โอ้ย คุ้มมากเลยดูดิ กินสองรอบ ไม่รู้จะหมดเปล่าสองรอบ ถ้าเราตำก็กินทั้งครอบครัวเลย ลูกละครึ่งกิโล โอ้ นี่ เจอ <laughs> เด็ดไปเลย ผักชีลาว มาอยู่ในนี้มันขึ้น เอาไปด้วยเลย ไปใส่สลัด เดี๋ยวเก็บใบนั่นใส่หน่อย แมงลัก มันเข้ากันนะเนี่ย ถ้าบ้านเราตำแตงใส่ใบแมงลักเนาะ ดูเพื่อนๆ พี่หมื่นให้แต่ยายถอนทิ้ง ยายเสียดาย เสียดาย ว่าจะเอาไว้เอาดอกสักหน่อย เอาเมล็ดดูดิ ผักสลัด สวยเนาะ โอ้ ดูดิ ดูเพื่อนๆ ต่างกันมากเลย อันนี้ก็อีกวันหนึ่งสองวันก็พรวดพราดพรึบแล้ว อันเล็กอะ ใหญ่มาก ให้ดูเพื่อนๆ ดูเอานะคะ แตงกวา ยาวเท่าศอกยาย ใหญ่เท่าแขน ใหญ่เท่าแขน ยาวเท่าศอก ว้าย เพื่อนๆ ยังไม่แก่นะ ยังไม่มีเมล็ดเลย เห็นไหม ทำสลัดให้พี่หมื่นนะ ดู ลูกเดียวเพื่อนๆ เต็มถ้วยเลย นี่ กินแค่นี้แหละ แฟนยาย กับสลัด แล้วก็น้ำเชอร์รี่ แค่นี้แหละ เรายังไม่รู้ว่าจะกินอะไร ดูก่อนนะคะ